ว่าด้วยสารานิยธรรมธรรมเป็นเหตุห้ระเนกถึงกันดูกอนพิคุทั้งหลายสารานิยธรรมหกประการนี้พกประการเป็นอย่างใดคือภิกคุในธรรมินันนี้เข้าไปต่างกายกรรมประกอบด้วยเมตตาในเพื่อนพรหมจรรย์ทั้งหลายทั้งต่อหน้าและรับหลัง แม่ขอนี้ก็เป็นสารานิยธรรมอีกประการหนึ่งพิกคุเข้าไปตั้งวจีกรรมประกอบด้วยเมตตาในเพื่อนพรหมจรรย์ทั้งหลายทั้งต่อหนาในลบหลังแม่ขคนี้ก็เป็นสารานิียธรรมอีกประการหนึ่งพิกคุเข้าไปตั้งมนุกรรมประกอบด้วยเมตตา ในเพื่อนพรหมจรรย์ทั้งหลายทั้งโตหนาและหลับหลังแม่คนนี้ก็เป็นสารานิยธรรมอีกประการหนึ่งพิกุเบงปันหาทั้งหลายที่ประกอบด้วยธรรมแม่ด้วยที่สุดบินทบาทยอมบริโภครวมกันกับเพื่อนพรหมจรรย์ทั้งหลายผู้มีศีลแม่คนนี้ก็เป็นสารานิยธรรม อีกประการหนึ่งพิกคุเป็นผู้มีศีลโบขาดบทะลุบดางบพอยเป็นอิสระอันวิญญชนสันเสริญอันตัญหาทิฏฐิบยหุดถือเป็นไปพอมเพื่อสมาธิเสมอกันก็บเพื่อนพรหมจันท์ทั้งหลายทั้งต่อหนาได้รับหลังแม่ขอนี้ก็เป็นสารานิยธรรมอีกประการหนึ่ง พิกคุมีทิฏฐิอันเป็นอริยาเป็นเครื่องนัออกนั่ออกไปเพื่อค่วมสินทุกขด้วยสอบแกผูกกระท่ำตามเสมือกันกับเพื่อนพรหมจันท์ทั้งหลายทั้งต่อหน้าและรับหลังแม่ขอนี้ก็เป็นสารานียาธรรมดูกอ่นพิกคุทั้งหลายสารานิยธรรม ทำเป็นเหตุให้ระลึกถึงกันพกประการนี่แล